อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ฟาโรห์เฮาส์ จังหวัดอุดรธานี ร้าน ฟาโรห์เฮาส์ ตั้งอยู่เลยโลตัสอุดร มาทางแยกบ้านเลื่อม ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ เริ่มต้นจากการเป็นแค่ตัวแทนขายเมล็ดกาแฟ และเครื่องชงกาแฟเล็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอลูกค้าเริ่มถามถึงของกิน ก็เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเมนูอาหารและขนม จนปัจจุบันขยายเป็นร้านใหญ่ บรรยากาศร่มรื่น มีที่นั่งกว่า หนึ่งร้อย โต๊ะเลยล่ะค่ะ เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือ ข้าวคลุกกะปิ เมี่ยงทอด พิซซ่าสโมกแซลมอนสไตล์โฮมเมด และโทมาฮอคสำหรับสายเนื้อ แต่เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือ สลัดยำใหญ่ เมนู signature ของร้าน น้ำสลัดคือทีเด็ดเลยนะคะ จนต้องเอามาขายแยกเลยค่ะ เครื่องแน่นมากๆ ทั้งกุ้ง หมู ไข่ แฮม ผักสดเต็มจาน ต่อด้วยซี่โครงหมูอ่อนราดซอส เมนูระดับตำนานกว่า ยี่สิบ ปี คัดเฉพาะซี่โครงหมูส่วนที่อ่อนที่สุด เคี่ยวจนนุ่ม ราดซอสฉ่ำๆ รสชาติหอมหวานเค็มพอดี ร้านนี้ยังเป็นอีกร้านหนึ่งที่ใช้ในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเลยนะคะ ทั้งคนพื้นที่และนักท่องเที่ยว แนะนำให้แวะมาค่ะ ร้านฟาโรห์เฮาส์ จังหวัดอุดรธานี เปิดขายทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สอง ถ้าใครกำลังมองหาร้านอร่อย บรรยากาศดี จังหวัดอุดร ห้ามพลาด อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm